สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ พามาชม ยอดชะอมค่ะ หลังจากไม่ได้เข้ามาสวนชะอมนานแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยพามาชมยอดชะอมซะหน่อยค่ะ นี่นะคะยอดชะอมเรา แต่ก็ ยอดเขาก็ดูไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะคะ เพราะช่วงนี้ฝนทิ้งห่างไป ฝนไม่ค่อยตก ตอนช่วงที่ฝนตกดีๆนี่โอ้ยอดเขาจะ สวยมาก อวบอิ่ม <laughs> แต่แบบนี้ก็ยังดูดีอยู่ละค่ะ ก็ภาพจะแลดูอึมครึมไปนิดนะคะ พอดีว่าเดินย้อนแสงแล้วก็ แดดไม่ค่อยมีไม่มีแดดด้วยแหละค่ะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ เช้ามาก็ ท้องฟ้าอึมครึมค่ะ แต่ฝนไม่ตกเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก่อนสิ้นเดือนนี้จะมีลงมาให้ไหมอีกสองวัน เหลือเวลาอีกสองวันไม่แน่ใจว่าฝนจะลงมาหรือเปล่า แต่ก็ดูจากข่าว พยากรณ์ต่างๆเขาก็ว่าจะมีอะนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมาที่ บ้านประนอมหรือเปล่า มีแต่ก็คงจะ ไปตกที่อื่นละมั้ง อยากถ่ายนกพิราบให้ดูจังเลยแต่อยู่ไกล ก็จะ มองไม่ค่อยชัดนะคะ ก็เลยไม่ดีกว่า พาชมยอดชะอมเรานี่แหละ อืม ตรงนี้ มีรังของอะไรเอ่ย นี่ ต้องมีตัว ต้องมีตัวอะไรสักอย่างแน่นอนค่ะ แต่เผอิญว่ามือเดียวนะคะ แกะไม่ค่อยถนัด เอ้ย มีไหม มีไหม ไม่เห็นแฮะ <laughs> ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นตัวค่ะ เขาคงจะทำรังเอาไว้เฉยๆ แต่ยัง ไม่ได้มาวางไข่หรือเปล่า นะคะ ไม่เจออะไร ไม่มีตัวอะไรอยู่ในรังนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอเป็นสั้นๆอีกเช่นเดิมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ